ที่สงขลาค่ะมันมีเรื่องน่าเวทนาใจเกิดขึ้นนะคะลูกสาวต้องเอาคุณพ่อ มานอนรอความตายอยู่ที่ศาลาของวัดคุณพ่อยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าพอออกจากโรงพยาบาลแล้วเจ้าของห้องเช่าเขาไม่อนุญาตให้นำคุณพ่อกลับเข้าไปพักที่เดิมค่ะเพราะเกรงว่าจะไปตายที่ห้องเช่าและปล่อยเช่าต่อไม่ได้
อ๋อ
สุดท้ายก็เลยต้องพาพ่อมานอนรออยู่ที่ศาลาวัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณพัชราเป็นลูกสาวเล่าให้ฟังว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดมา4 รอบแล้วอาการไม่ดีขึ้นญาติก็เลยยอมยุติการรักษาค่ะให้แพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจทีนี้พอจะเอาพ่อกลับไปห้องเช่าเจ้าของห้องเช่าเขาไม่ยอมค่ะก็เลยต้องมาอยู่ที่ศาลาของวัดซึ่งเป็นศาลาสวดศพ
โอ้โฮ อืม
แต่ย้ำนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งของคุณยงผู้เป็นพ่อยังไม่ตายทีนี้ทางอดีตนายอำเภอหาดใหญ่คุณณรงค์พรแกมางานศพอีกศาลาหนึ่ง
อ๋อไม่เห็นเหรอ
แกเห็นค่ะแกก็เลยช่วยเหลือประสานโรงพยาบาลให้แล้วก็แจ้งไปว่าดูจากอาการลุงแล้วอ่ะแกอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกตั้งหลายวันนะ
อืม
รถโรงพยาบาลเลยมารับกลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบนึง
อ๋อ
แต่ว่าล่าสุดคุณลุงยงเสียชีวิตแล้วค่ะเมื่อช่วงตี 3เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ไปถึงที่โรงพยาบาลแกเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะลูกสาวก็เลยเอากลับมาที่วัดแห่งเดิมใหม่
อ้าว
มาตั้งบำเพ็ญกุศลศพลูกสาวบอกว่าไม่อยากให้มีดราม่านะคือเข้าใจทางเจ้าของห้องเช่าว่าเขาคงจะกลัวว่าถ้ามีคนตายที่นี่ปล่อยเช่าต่อยากและเข้าใจญาติญาติด้วยเพราะว่าญาติญาติก็ไม่ได้มีทรัพย์ขนาดจัดงานศพสวดวันเดียวแล้วก็เผาเลยค่ะเพราะว่าครอบครัวไม่มีทุนทรัพย์เหมือนกันและคุณณรงค์พรคนที่ประสานกับโรงพยาบาลให้
ครับ
ก็มาช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพของคุณลุงยงด้วยพอเสร็จพิธีศพทางครอบครัวก็จะเอากระดูกกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ก็ชื่นชมคนที่มาช่วยแต่เอาจริงๆคือแม้ว่าลูกสาวเขาจะเข้าใจแต่ผมเองก็ไม่เข้าใจนะคือยังไงอะไม่ให้นอนให้ไปอยู่ที่อื่นกลัวตายในหอพัก
ใช่ แล้วเขาก็ไม่มีที่ไปไงคะขนาดบ้านที่อยู่ยังเป็นบ้านเช่าเลย
อ๋อ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะครับ